ส่วนมากแล้วเวลาเราเรียนแกะลายก็พยายามไปมองแต่ลายที่มันยากๆเห็นเขาทำมาสวยลายโอ้แม็กมุงแบ็คแมนข้างคงข้างคาวนู่นนี่นี่คือตรงนั้นเขาเทพแล้วครับ
อืม
แต่เราต้องเอาพื้นฐานตรงนี้ให้ได้ก่อน เราจะรู้เลยเห็นไหมผมลากตลอดเวลาเลยเห็นไหมมุมนี้วางแล้วผมก็ต้องลากเห็นไหมครับ เห็นไหมชัดไหม
อืม อืม
มันจะลากครับมันจะต้องลากอย่างนี้
โอ้สวยๆเลยค่ะ
นะ เห็นไหม
อยู่ไกลต้องอยู่ไกลๆไกลๆนี้
ทีนี้เรามาดูการแรงเงาทุกคนวางมือก่อนเนี่ยถ้ามองไปเห็นได้เลยว่า หายเอียงหน่อยเอียงหน่อยแต่ละคนเอียงหน่อยเห็นไหมมันจะไปในทิศทางเดียวกัน
เดียวกัน
การแรงเงาทีนี้ดูนะครับ เราจะแรงเงาแบบไหน
แต่มันจะแรงคนละอย่าง
อืม
แรงคนละอย่าง
เราจะแรงเงาแบบนี้ดูนะครับ อย่างนี้ เราจะให้ปัตตาเลี่ยนเรานะครับจะใช้ 0.5 ก็ได้สวมเข้าไปนะครับหรือถ้าไม่ใช้ 0.5 เราจะเอียงแบบนี้ เราจะบิดหน้าปัตตาเลี่ยนออกมาให้กินผมครึ่งนึง
อืม
ใช้ฟันรองได้จะยิ่งดี
สวยสวยสวย
ถ้าฟันรองได้ก็ยิ่งดี ง่ายๆนะครับใช้ 0.5 ก็ได้ไถขึ้นอย่างนี้ก็ได้ เผยออกอย่างงัดนะเผยให้มัน smooth ขึ้นพวกคุณดูนะมันจะมีแสงทันที
สวย
ริมล่างอยู่ตามแนวเส้น
สวยค่ะ
ริมล่างอยู่ตามแนวเส้นเห็นไหมครับมีแสงขึ้นไหม
อืม
ครับ
มันจะมีแสงขึ้นริมล่างอยู่ตามแนวเส้นริมล่างปัตตาเลี่ยนตามแนวเส้นเนี่ยไถขึ้นลักษณะนี้ก็ได้เนี่ยอย่างงัดอย่างนี้เป็นขอบครับ มันจะต้องชิดแล้วค่อย smooth ขึ้นไปลักษณะแบบนี้ smooth อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ อยากไปอย่างนี้บางคน
อืม
เผย
งัดเป็นขอบนะครับ
เผยปากให้หน่อย
ใช้ 0.5 ก็ได้
อืม
ไถทางนี้ด้วยก็ได้ หรือธรรมดา แปรงมาปัดดูนะครับตอนนี้แปรงมาปัดดูแปรงมาปัดดู
อื
อ่ะทำตาอย่างนี้ดิ
ม
ทำตาอย่างนี้ แล้วดูเข้าไป เห็นยัง
เงาเงาเลยอาจารย์
เงาละดูหันกล้องนี่นี่เอากล้องมาส่องดูเอาเงาดีไหมเงามีแสงไหม ให้กล้องส่องดูเนี่ยทุกคนดู
อืม
เห็นไหมครับมีแสงไหม
ครับ
สวยไหม แค่ขีดขีดขีดอ่ะเป็นเส้นนี้ออกมาสวยแล้วเอาคุณแรงเงาต่อไป
ครับผมอาจารย์
สวยไหมล่ะ ลองทำฝั่งโน้นลองทำดู เอาแรงเงาดินี่แรงเงา แรงเงาดูครึ่งเดียว ใช้ 0.5 ก็ได้ถ้าเราไม่ถนัดเราใช้ 0.5 ก็ได้ นะครับหรือว่าเราจะ
พอแล้ว
ฟันกลับมาก็ได้ 0.5 ก็ได้นะครับ
เออ
ใช้ 0.5 ก็ได้นะ